แน่นอน ด้านล่างนี้คือบทความ YouTube ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำเกี่ยวกับเครื่องบิน CASA C สองเก้าห้า W รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับกองทัพบกไทยเป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด หัวข้อ เจาะลึก CASA C สองเก้าห้า W ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินลำเลียงอเนกประสงค์ของกองทัพบกไทย ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้หนึ่งในอากาศยานที่ถูกจับตามองมากที่สุดของกองทัพบกไทยคือ CASA C สองเก้าห้า W ซึ่งเป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางที่มีสมรรถนะยอดเยี่ยม และเหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจหลากหลายรูปแบบในภูมิประเทศของประเทศไทย C สองเก้าห้า W คืออะไร C สองเก้าห้า W W เท่ากับ Winglet เป็นเครื่องบินลำเลียงทางทหารจากบริษัท Airbus Defence and Space ของยุโรปจุดเด่นอยู่ที่มีปีกทรงใหม่พร้อม Winglet ซึ่งช่วยลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพการบิน ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น และสามารถบินในระยะทางที่ไกลขึ้นกว่าเดิม สมรรถนะเด่น ความเร็วสูงสุด ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทางในการบินสูงสุด กว่า สองพันสามร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง บรรทุกน้ำหนักได้ถึง เก้า ตัน สามารถจุผู้โดยสารได้ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า นายทหาร รองรับการปฏิบัติภารกิจกลางสนามบินสั้นและลำบาก ใช้พื้นที่ร่อนลงสั้น เทคโนโลยีล้ำสมัย ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ CASA C สองเก้าห้า W มาพร้อมระบบเอวิโอนิกที่ทันสมัยเช่น ระบบการบินอัตโนมัติ จอแสดงผลแบบดิจิทัลทั้งหมด Full Glass Cockpit ระบบป้องกันการชน ที ซี เอ เอส ระบบเรดาร์สภาพอากาศประสิทธิภาพสูง ภารกิจที่รองรับ C สองเก้าห้า W สามารถใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น ภารกิจลำเลียงทหารและยุทโธปกรณ์ การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บทางอากาศ เมเดวัต การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและภัยพิบัติ การลาดตระเวนทางทะเล ในรุ่นเฉพาะ เหมาะกับประเทศไทยอย่างไร ด้วยลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยที่มีทั้งภูเขา ป่าไม้และพื้นที่ห่างไกล CASA C สองเก้าห้า W เป็นทางเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะสามารถลงจอดในสนามบินขนาดเล็ก และพร้อมรับมือทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นภัยธรรมชาติ หรือการเคลื่อนกำลังพลฉับพลันในสถานการณ์วิกฤต ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียเลือกใช้อากาศยานรุ่นนี้เช่นกัน บทสรุป การมี CASA C สองเก้าห้า W ในกองทัพบกไทยถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับศักยภาพทางทหารให้เทียบเท่าสากล ทั้งด้านการขนส่งความคล่องตัวและการช่วยเหลือประชาชนในยามคับขัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่ออัปเดตข่าวสารด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆก่อนใคร ขีดขีดขีด หากคุณต้องการสคริปต์เสียงสำหรับภาพวิดีโอ หรือฉากประกอบสำหรับตัดต่อวิดีโอ YouTube ด้วยบอกผมได้เลยครับ